จากกรณี Facebook ของพี่โดมปกรณ์ลัมนะครับได้ปรากฏคอมเมนต์คุกคามทางเพศนะครับน้องจินนี่ลูกสาวของคุณหญิงสุดารัตน์นะครับจนถูกกระแสสังคมเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับตอนนี้และทางพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็ได้ส่งทีมทนายนะครับจะเอาผิดทางกฎหมายนะครับซึ่งล่าสุดในวันนี้นะครับพี่โดมปกรณ์ลัมเนี่ยก็ได้อัดคลิปชี้แจงนะครับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ได้ยอมรับนะครับว่าตนเป็นคนโพสต์เองแต่ว่าเป็นช่วงเวลากึมๆเพราะยอมรับว่าในภาพเนี่ยไม่รู้ว่าน้องคนนี้เป็นใครซึ่งทางพี่โดมนะครับได้บอกว่าพอเมื่อคืนเนี่ยมีงานเลี้ยงปีใหม่ผมก็ไม่ทราบนะว่ารูปน้องผู้หญิงคนนี้เป็นใครบวกกับผมทางดิวเนี่ยเราเป็นคนโพสต์แซวเรื่องภาพที่ทางดิวเนี่ยโพสต์เกี่ยวกับเรื่องสาวๆอยู่แล้วเพราะดิวเนี่ยแกชอบโพสต์รูปสาวๆซึ่งผมเนี่ยก็ได้เข้าไปโพสต์ในรูปนั้นแต่อาจจะใช้ถ้อยคำที่แบบไปหน่อยไม่เหมาะสมก็อาจจะเพราะผมเนี่ยกึ่มๆอยู่ด้วยพอตื่นมาเนี่ยก็ไม่คิดว่าเรื่องราวมันจะเป็นแบบนี้และพี่โดมยังทิ้งท้ายอีกว่าขอโทษจากใจจริงๆครับอยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าดึงผมเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเลยเพราะผมไม่ได้สนใจกับเรื่องนี้อยู่แล้วส่วนเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะติดต่อไปทางทีมงานของคุณหญิงก็อยากจะเข้าไปขอโทษแกที่เกิดความผิดพลาดเรื่องนี้เกิดขึ้นเอาละครับงานนี้นะครับเหตุมันเกิดแล้วพี่โดมแต่พี่โดมก็อยากจะขอโทษนะครับแต่ทางแอดเนี่ยรู้สึกว่าคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยแกก็ออกมาปกป้องนะครับลูกสาวแกนะครับถือว่าโดนคุกคามอย่างรุนแรงนะครับแล้วก็ทนายทางพรรคเนี่ยก็รู้สึกว่ามีความเคลื่อนไหวแล้วนะครับแล้วก็เห็นมีการโพสต์ในเรื่องมาตราข้อกฎหมายคุกคามนะครับเกิดขึ้นด้วยนะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้าพี่โดมเนี่ยไปขอโทษออกตัวขอโทษแบบจริงจังแล้วทางพรรคหรือทางคุณหญิงเนี่ยจะให้อภัยหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นการให้อภัยก็ได้ครับแต่ในเรื่องของทางกฎหมายเนี่ยก็อาจจะดำเนินต่อไปนะครับอันนี้ตอนที่แอดอัดอยู่มันยังไม่เกิดขึ้นนะครับแอดแค่มองว่า มันน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับยังไงก็โอ้โหเรื่องนี้ไม่อยากจะพูดว่าเป็นกำลังใจให้พี่โดมเลยนะครับเพราะว่ามันคุกคามเพศหญิงนะครับมันเป็นเรื่องที่หนักมากนะครับซึ่งแอดเห็นข่าวตอนแรกเนี่ยไม่คิดว่าเป็นพี่โดมนะแอดพยายามมีเหตุผลหลายเหตุผลที่แบบเดี๋ยวพี่โดมอาจจะต้องมาชี้แจงที่มันแบบมันไม่ใช่แต่สุดท้ายพี่โดมบอกว่าเป็นพี่โดมโพสต์เองจบเลยจ้าแอดอึ้งมากอย่างพี่โดมแบบมีเรื่องแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ไม่รู้ว่าน้องเมทัลเนี่ยจะคิดยังไงนะครับเรื่องแบบนี้ก็เดี๋ยวเขาก็คงคุยกันเองแหละครับมากันต่อกันที่1ข่าวนะครับสุดจะเซอร์ไพรส์นะครับเมื่อนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปดังนะครับอย่างน้องกิ๊ฟท์ซ่าgirlyberry นะครับล่าสุดเนี่ยได้เคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมนะครับเป็น story เนี่ยได้แชร์ภาพนะครับแล้วก็ประกาศนะครับโดยมีข้อความระบุว่ากิ๊ฟท์ซ่าพียาเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังของไทยเส้นทางสู่ missuniversethailand2026 2026 ซึ่งเมื่อภาพนี้นะครับได้มีการแชร์ออกมาเนี่ยทั้งชาวเน็ตนะครับและคอบันเทิงเนี่ยก็ฮือฮากันเลยนะครับและหลายคนก็ลุ้นได้ว่าอาจจะเป็นสีสันก็ได้ในวงการนางงามอีก1คนนะครับซึ่งแอดเนี่ยได้เข้าไปดูเป็นคลิปเนาะของกิ๊ฟซ่ามาก็รูปร่างเป๊ะมากเลยนะมีไปดูคลิปที่น้องเขาเดินแบบรูปร่างสวยนะก็เป็นนางแบบได้อะไรอย่างเงี้ยรูปร่างดีนะครับผมแล้วก็ถ้ามาเดินในบนเวทีนางงามก็น่าจะเป็นสีสันนะครับแต่ว่าก็ถ้าเป็นจริงนะก็ยังไม่รู้นะครับว่าแนวโน้มเนี่ยจะไปลงจังหวัดไหนนะครับตอนนี้ยังไม่มีข่าวอะไรออกมาแต่ว่าเชื่อว่าเดี๋ยวอีกต่อไปเนี่ยคงมีข่าวนะครับน้องอาจจะบอกว่ามีแววอาจจะไปลงจังหวัดไหนยังไงใครที่เป็นแฟนเพลงนะครับของน้องเนี่ยก็ติดตามนะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกันครับ